สวัสดีค่ะ เอื้อมพรแสงสุวรรณนะคะ Nutritional Therapy Practitioner หรือ NTP แห่ง SUKINA เพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับอาหารในการรักษาโรคในการที่จะบำบัดอาการต่างๆ และเพื่อสุขภาพนะคะมาฝากกัน ช่วงนี้ใครๆก็ต่างแพนิคนะคะ ต้องใช้คำนี้เลยนะคะกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นการระบาดทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ทุกคนต่างพอทราบนะคะว่าเราจะต้องอาล้างมือตลอดเวลานะคะบ่อยๆเลย แล้วก็สวมหน้ากากตลอดเวลาที่เราอยู่ในที่ชุมชน แล้วก็หลีกเลี่ยงการพบปะสังสรรค์กันในที่ชุมชนนะคะ อะไรแบบนี้เราพอจะมีข้อมูลทราบกันอยู่แล้ว แต่ในเรื่องอาหารนะคะที่จะเป็นตัวเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้านไวรัสเนี่ย SUKINA เพื่อสุขภาพก็เคยนำมาฝากกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมี top three อาหารที่มีคุณสมบัติเป็นสมุนไพร ต้านไวรัสตรงๆเลยนะคะมาฝาก ตัวแรกก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่หลายคนพอจะทราบแล้วว่าเขาเป็น superfood เขามีคุณสมบัติที่ดีในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ มีกรด lauric acid นะคะ ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ดีนะคะ เหมือนนมแม่เขาเลยมีคุณสมบัติในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ นัก วิจัย แห่งสถาบันวิจัยนะคะในประเทศฟิลิปปินส์เขาได้ประกาศมาแล้วว่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติในการต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ถามว่าต้านอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือว่าเขาจะไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ไวรัสนะคะ อันดับที่สองเขาจะไปสกัดกั้นขัดขวางนะคะ ไม่ให้ไวรัสตัวนี้เนี่ยค่ะสามารถกลายพันธุ์ได้ และอันดับที่สามก็คือในส่วนที่สามนะคะ ส่วนที่สามที่เขาไปช่วยร่างกายเราในการต้านไวรัสก็คือว่าเขาไม่ให้ไวรัสไปรวมตัวกับโปรตีน เพื่อที่จะครอบครองเซลล์ปกติในร่างกายเรา เห็นไหมคะ ดีมาก ว้าวเลยนะคะ และเขาก็จะประกาศแถลงข่าวกันในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ แต่ว่าเอื้อมพรก็นำมาบอกพวกเราก่อนนะคะ โดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่หาได้ง่ายมาก และในการทานเขาเนี่ยค่ะ พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องทานกันยังไงนะคะ ทานได้ง่ายๆนะคะ หากันซื้อกันได้ง่ายๆ ตัวที่สองนะคะที่อยากนำมาฝากตัวนี้เนี่ยก็เป็นพืชสมุนไพรในครัวบ้านเราเลยทุกบ้านจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือกระเทียม กระเทียมเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะอยากให้ทานสดนะคะจริงๆแล้ว เพราะว่าเขาก็เป็นอาหารที่ดีที่อยู่ในครัวเรือนเราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเผื่อว่าทานสดไม่ได้ทานสุกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ทานบ่อยๆนะคะ ตัวที่สามเป็นพืชสมุนไพรตะวันตกค่ะ คือออริกาโน ออริกาโนเนี่ยเราจะพอ ทราบกันอยู่พอเห็นกันอยู่นะคะ เวลาเราทานอาหารอิตาลีนะคะ เป็นพวกพิซซ่าหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะต้องงดพิซซ่านิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งขาวและเราไม่อยากให้แป้งขาวเนี่ยค่ะมาทำร้ายภูมิคุ้มกันของเรา การทานออริกาโน่นะคะก็ มี มากมายนะคะ เราก็สามารถที่จะโรย คือเขาเป็นผงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะโรยลงไปในที่ที่หรือสิ่งอาหารที่เราต้องการรับประทานก็ได้ สามสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสามสิ่งที่หาทานกันได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถทานได้ทุกวันนะคะ เป็นอาหารค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ SUKINA เพื่อสุขภาพนะคะ ที่มีข้อมูลอัปเดตที่สุด น่าเชื่อถือที่สุดจะนำมาฝากกันเรื่อยๆค่ะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ